สำหรับในตัวอย่างของหนังสือนะครับ ในตัวอย่างที่ 2.2 เนี่ยก็เป็นรายการค้าตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบจนถึงขายวัตถุดิบปิดภาษีซื้อภาษีขายเลยนะครับซึ่ง ถ้านักศึกษาเนี่ยยังเรียนไม่ครบเนี่ยก็คงจะทำได้ค่อนข้างยากลำบาก จุดตรงนี้ผมจะยังไม่อธิบายสำหรับการลงบันทึกบัญชีนะครับรอให้ไปเรียนในแต่ละบทในแต่ละเรื่องก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาดูกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ให้นักศึกษาแก้การลงบันทึกบัญชีและบัญชีแยกเพศ ตามผมนะฮะเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เราแก้หลักการเขานะฮะดังนั้นมันก็ย่อมมีผลกระทบกับเนื้อหาที่เขาอธิบายด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะให้แก้ก็คือ ในหัวข้อที่ 11 นะครับหัวข้อที่ 11 หน้า 56 นะครับหัวข้อที่ 11 ให้ยังไงครับ หัวข้อที่ 11 เรื่องการซื้อวัสดุสิ้นเปลืองนะครับผมให้ตัดทิ้งเลย เพราะว่าผมเข้าใจว่า เวลาไปซื้อ วัสดุสิ้นเปลืองในโรงงานกับวัตถุดิบทางอ้อมมันคือสิ่งเดียวกันดังนั้นหัวข้อที่ 11 มันไม่ควรจะต้องมีนะครับดังนั้นนักศึกษาตัดทิ้งนะครับ ให้ตัดทิ้งไป ไม่ต้องมีการลงบันทึกบัญชีใดๆเลยนะฮะทั้งวิธีต้นทุนจริงและต้นทุนปกติไม่ต้องลงบันทึกบัญชีนะครับ คือตัดรายการเขาทิ้งออกไปเลยนะครับไม่ต้องยุ่งเลย เพราะมันอาจจะทำให้นักศึกษาเกิดความสับสน ต่อไปในหัวข้อที่ 13 หัวข้อที่ 13 เนี่ย ตามวิธีต้นทุนจริง มันจะแบ่งออกเป็นจริง กับปกตินะครับ ในส่วนของฝ้าของจริงเนี่ยนะครับให้นักศึกษาแก้ตัวเลข จาก 95,000 ให้เปลี่ยนเป็น 92,000 ส่วนการลงบันทึกบัญชีลงเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ใน หัวข้อที่ 14 หัวข้อที่ 14 เนี่ยเป็นการปิดค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ หัวข้อที่ 14 นะครับจริง กับปกตินะครับให้เรามาแก้ที่ฝั่งปกติ ให้เราแก้เป็นเดบิต ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน ด้วยยอด 90,000 และเครดิตด้วย คุม ค่าใช้จ่าย การผลิต 90,000 เช่นกัน ต่อไปนะครับให้แก้ในหัวข้อที่15ด้วยนะครับ หัวข้อที่15หัวข้อที่15นั้นก็คือ ความหมายของการ ปิดค่าใช้จ่ายการผลิต เวลาบันทึกบัญชีนะครับให้เรามาดูที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งวิธีต้นปกติ ให้เดบิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำไปนะครับ ด้วยยอด 2,000 แล้วก็เครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต 2,000 นอกจากนี้ในหัวข้อที่15นี้จะต้องเพิ่มอีกหนึ่งรายการ เรียกว่าปิดค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานสูงต่ำไปเข้าต้นทุนขายนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ จะต้องมีการเดบิตด้วย ต้นทุน ขาย ด้วยยอด 2,000 นะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำไป 2,000 นะครับ หัวข้อที่15นั้นผมเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งรายการนะฮะคือตรงนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ สำหรับการแก้ไขในสมุดรายวันเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนจริงกับต้นทุนปกติ คราวนี้เมื่อมันแก้ไขในสมุดรายวันเนี่ยมันก็ควรจะต้องมาแก้ไขในบัญชีแยกประเภทด้วยนะครับ ดังนั้นจุดต่อไปของผมก็คือจะให้นักศึกษาแก้ไขในบัญชีแยกประเภทในหนังสือนะครับ เริ่มที่ระบบต้นทุนจริงก่อนนะครับต้นทุนจริงของคุมวัตถุดิบไม่ต้องแก้นะครับ คุมค่าแรงงานไม่ต้องแก้มาแก้ที่คุมค่าใช้จ่ายการผลิต มีอะไรต้องแก้บ้างครับ จุดที่ สมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะก็เดบิต 6,000 อันนี้ไม่ต้องแก้ 50,000 ไม่ต้องแก้ 12,000 ไม่ต้องแก้ 7,000 ไม่แก้ 12,000 ไม่แก้ 3,000 ตัดทิ้งนะครับ โจทย์ผมให้ตัดทิ้งไปแล้วดังนั้น 3,000 จะไม่มีนะครับแล้วก็มี 5,000 ดังนั้นตรงนี้ตัด 3,000 ออกไปตัวหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งด้านเครดิตนั้นมีเท่ากับ 92,000 ดังนั้นยอดรวม2ฝั่งเนี่ย ตรงนี้ก็คือ 92,000 นะครับ ตรงนี้ก็คือ 92,000 เช่นกันนะครับแก้ให้เป็นตามที่ผมเขียนลงกระดานนะครับ ต่อไปนะครับที่บัญชีคุมงานระหว่างผลิตบ้าง ที่บัญชีคุมงานระหว่างผลิตด้านเดบิต 450,000 เหมือนเดิม 150,000 เหมือนเดิม ส่วน 95,000 นั้นให้แก้เป็น 92,000 ครับ ด้านเครดิต 639,000 เหมือนเดิม ยอดยกไปให้แก้นะครับยกไปคือ 53,000 สุดท้าย2ฝั่ง ยอดรวมนะครับได้เท่ากับ 692,000 692,000 ต่อไปนะครับ มาดูที่ วิธีต้นทุนปกติบ้างนะครับจะต้องแก้ตรงไหนบ้าง บัญชีคุมวัตถุดิบไม่ต้องแก้นะครับคุมค่าแรงไม่ต้องแก้คุมค่าใช้จ่ายการผลิตต้องแก้นะครับ คุมค่าใช้จ่าย การผลิต ต้องแก้ เริ่มตั้งแต่ 6,000 เหมือนเดิม 50,000 12,000 7,000 12,000 3,000 ตัดทิ้งนะครับไม่เอามาใส่แล้วก็มี 5,000 ด้านเครดิตมี 90,000 และ 5,000 ที่มีอยู่นะครับให้เปลี่ยนเป็น 2,000 สุดท้ายยอดรวมนะครับ ก็คือ 92,000 ฝั่งนี้ก็คือ 92,000 เช่นกัน สุดท้ายนะครับก็คือ ให้แก้ที่ บัญชี ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานสูงต่ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับ คือบัญชีแยกเพศเดิมเนี่ยมันคือบัญชีค่าใช้จ่าย การผลิต คิด เข้างาน ต่ำกว่า ค่าใช้จ่ายการผลิตจริง ตรงนี้นะครับก็คือบัญชีแยกประเภทสุดท้ายนะครับผมไม่เปลี่ยนชื่อจากชื่อนี้นะครับเปลี่ยนเป็น ค่าใช้จ่ายผลิตชิ้นงาน สูง ต่ำ ไป แล้วแก้ตัวเลขตามผมนะฮะด้านเดบิตมี 2,000 ด้านเครดิตมี 2,000 แค่นี้นะครับแก้ตามผมได้เท่านี้ หมดแล้วนะครับสำหรับบทที่2นะครับ ในบทที่2นี่ก็เป็นการอธิบายโดยคร่าวๆนะครับขอย้ำอีกทีว่า ถ้านักศึกษายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะเดี๋ยวเราไปเรียนกัน ในเนื้อหาในบทในอนาคตก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเนื้อหาที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ